วัดกลาง เป็นวัดเก่าแก่ เดิมเป็นวัดยายศรีจันทร์ กล่าวกันว่ายายศรีจันทร์ คหบดีผู้มั่งคั่งในสงขลา ได้อุทิศเงินสร้างวัด ต่อมามีผู้สร้างวัดขึ้นทางด้านทิศเหนือคือวัดเลียบ และทางด้านทิศใต้คือวัดโพธิ์ ชาวสงขลาจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดกลาง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวชิรญาณวโรรส เสด็จมาสงขลาและได้เปลี่ยนชื่อวัดนี้เป็นวัดมัชฌิมาวาส เป็นวัดสำคัญของเมืองสงขลา เป็นวัดหลวงผู้สำเร็จราชการ ใช้เป็นวัดถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และเป็นวัดที่มีการศึกษาประชาบาลแห่งแรก นอกจากนี้บริเวณวัดยังมีสิ่งปลูกสร้างอื่น เช่น ศาลาฤาษีดัดตน พระยาวิเชียรคีรี บุญสังข์ ผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาระหว่างปี สองพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปด เป็นผู้สร้าง ที่ฝาผนังข้างมีจิตรกรรมเขียนตำราแพทย์แผนโบราณและภาพฤาษีดัดตน รวม สี่สิบ ท่า โดยแต่ละท่ามีจารึกเป็นคำโคลงสี่สุภาพอธิบาย คำโคลงเหล่านี้คัดลอกมาจากโคลงภาพฤาษีดัดตนที่จารึกไว้บนผนังศาลาลัยในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ที่กรุงเทพ ศาลาฤาษีดัดตนคล้ายกับที่วัดโพธิ์ เป็นศาลาทรงไทย มีสัดส่วนถูกต้องทรวดทรง หลังคาอ่อนช้อย ก่ออิฐถือปูน หน้าบันเป็นรูป ปั้นเรื่องพุทธประวัติ ด้านตะวันออกเป็นภาพตอนพระสิทธัตถะทรงลอยถาด และด้านตะวันตกเป็นภาพนางสุชาดาถวายมธุปายาสแก่พระสิทธัตถะ ภายในศาลาฤาษีที่หน้าบันทั้งสองด้านจารึกเป็นเรื่องตำรายาและจิตรกรรมฝาผนังเป็นรูปฤาษีดัดตนจำนวน สี่สิบ ตน แต่ละตนมีคำโคลงบรรยายประกอบรูป ศาลาการเปรียญ เป็นตึกก่ออิฐถือปูน เจ้าพระยาวิเชียรคีรี บุญสังข์ ณ สงขลา เป็นผู้สร้าง มีหน้าบันสองด้านเป็นไม้แกะสลัก ด้านตะวันออกแกะสลักเรื่องพุทธประวัติตอน พระพุทธเจ้าเสด็จเยี่ยมพระนางพิมพาประสูติพระโอรสก่อนผนวช ด้านตะวันตกแกะสลักเรื่องพุทธประวัติตอน เสด็จออกผนวช เป็นตึกคอนกรีตหลังคาทรงจั่ว หน้าบันก่ออิฐถือปูน มีลายปูนปั้นสองด้าน ปัจจุบันใช้เป็นพิพิธภัณฑ์เก็บรวบรวมวัตถุโบราณ หอระฆัง ก่ออิฐถือปูน สร้างโดยเจ้าพระยาวิเชียรคีรี บุญสังข์ ณ สงขลา ระหว่างปี สองพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปด สร้างพร้อมกับศาลาฤๅษี ต่อมาได้ปฏิสังขรณ์ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระเจดีย์ศิลาจีน หรือถะ เป็นพระเจดีย์แบบศิลปะจีน หนึ่งองค์ เจ็ดชั้น ย่อมุมหกเหลี่ยม ทำด้วยหินแกรนิต เจ้าพระยาอินทรคีรี บุญหุ้ย ณ สงขลา ผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาคนที่สองเป็นผู้สร้าง พระเจดีย์มีอักษรจารึกทั้งภาษาไทยและภาษาจีน สมัยรัชกาลที่หนึ่ง จารึกอักษรไทยและจารึกในอักษรจีน สร้างเสร็จในรัชกาลพระเจ้าเกียเข่ง ต่อมาได้ชำรุดทางวัดได้ปฏิสังขรณ์เสร็จปี สองพันห้าร้อยสิบสี่